พี่ครับผมอยากเติมเกมครับ แต่ก็อยากสมัครสมาชิกทำไงดี เติมเกมเนี่ยพูดถึงก่อนนะ อันนี้สาระนะ ตั้งใจฟังนะ เก็บคองอเข่ามาคุยกันนะครับ ก็ คือเติมเกมเนี่ยมันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสมัครสมาชิกผมเนี่ย คุณจะได้ความสนุกแบบครบรส ที่ไม่เคยหาจากที่ไหนได้มาก่อน พี่ครับผมอยากเติมเกมครับ แต่ก็อยากสมัครสมาชิกทำไงดี เติมเกมเนี่ยพูดถึงก่อนนะ อันนี้สาระนะ ตั้งใจฟังนะ เก็บคองอเข่ามาคุยกันนะครับ ก็ คือเติมเกมเนี่ยมันเป็นความสุขแค่ชั่วคราวก็จริงนะครับ แต่ว่าถ้าคุณสมัครสมาชิกผมเนี่ย สมัครสมาชิกมันต่อเดือนใช่ไหม1เดือนเนี่ยคุณสมัคร 35 บาทเนี่ย อาจจะเติมเกม 35 บาท คุณอาจจะไม่ค่อยได้อะไร แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณสมัคร 35 บาทเนี่ย ผมบอกเลยว่าคุณจะได้ความสนุกแบบครบรส ที่ไม่เคยหาจากที่ไหนได้มาก่อน อันนี้พูดเลยการันตีเลย ใช่ โดยว่าที่ CEO I have สาขาอุบลราชธานี อันเนี้ย บอกเลยนะ บอกไว้ให้ ถ้าคุณไม่ได้สมัครตอนนี้ถือว่าคุณพลาดละ ผมบอกเลยพลาดครั้งยิ่งใหญ่ เติมเกมคุณแบบเป็นแค่ความสนุกชั่ววูบไง แต่ว่าสมัครสมาชิกช่องผมเนี่ย ผมบอกให้นะ ชั่ววูบเหมือนกัน ใช่ มันก็ได้แค่เดือนเดียวอะแต่ว่าคุณต้องสมัครทุกเดือนนะ ป๊อปปี้น่าจะรู้ดีนะ ใช่ไหมน้อง เราน่าจะรู้ดีว่าสมัครช่องเนี้ยจะได้อะไรกลับไปบ้าง โหนับไม่ถ้วนนะ คือคุ้มของโคตรคุ้มอะเอางี้ดีกว่า อันนี้ไม่ได้ขายนะ อันนี้ไม่ได้พูดเวอร์วังอลังการนะนี่ไม่เกินจริงเลย สิ่งที่พูดไปเนี่ย เดี๋ยวไม่แน่ถ้าเป็นผมได้เป็นประธานบริษัท CEO I have อุบลราชธานีเนี่ย คือไม่แน่นะ ผมอาจจะมีคอมแบบยกเซตมาแจก ต่อเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวมีแน่นอนมีแน่นอน พลาดจัดนั่นเห็นไหมผมบอกแล้วคนดูเขาก็รู้กัน ทุกคนรู้แฟนคลับรู้ รู้ทุกอย่างอะรู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องตัวเองอะ สอนรู้สอนเห็นไปหมด ไวเหลือเกิน กดยกเลิกสมาชิกทันไหมอ่ะแล้วแต่นะแล้วแต่นะ วันนี้ไม่เห็นค่า วันหน้ามาใหม่ได้นะไม่เป็นไร ในวันที่ผมติดเล่นนะพวกคุณตลกอะ แต่ผมจะสยบอะในวันที่ผมเอาจริงอะแค่นั้นแหละ
Oh no!